แจ้งเตือนว่า broadcast เต็มนะคะ บรอดแคสต์ไม่ได้ต้องทำอย่างไรดี การ broadcast นะคะสำหรับแพ็กเกจแบบฟรีจะมีจำนวนข้อความทั้งหมด หนึ่งพัน ข้อความค่ะ เรา broadcast แล้วนะคะ ข้อความเต็มเราจะต้องเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่ออัปเกรดนะคะ ซึ่งแต่ละแพ็กเกจก็จะมีข้อความและรายละเอียดตามนี้ค่ะการเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ ให้เข้าไปที่มุมขวามือ Setting ค่ะ มาแล้วนะคะ ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ แพ็กเกจรายเดือนค่ะ แพ็กเกจรายเดือนนะคะ เริ่มต้นแบบฟรีจะเป็นแบบ หนึ่งพัน ข้อความ แล้วก็แพ็กเกจ Basic ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้อความจ่ายที่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และถ้ามีส่วนเกินในเดือนนั้นจะคิดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทค่ะ ต่อมาแบบโปรนะคะ ก็จะเป็น สามหมื่นห้าพัน ข้อความอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ข้อความที่เกินไปจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาท ให้เรากดใช้งานได้เลยค่ะสำหรับของ เอส เนี้ยอยู่ในแพ็กเกจ Basic ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบฟรีนะคะ ก็ให้มากดตรงนี้ค่ะ กดอัปเกรดค่ะ เหมือนแบบนี้นะ พอกดอัปเกรดไปแล้วค่ะ สามารถใช้แพ็กเกจนั้นได้เลยนะคะ